เฮ้ยวันนี้สายเถื่อนกูอยากจะเป็นสายแบ๊วบ้างที่ดอกเลยนะคารุมิ
มุมุราคามิครับ
มุคารามิโอเคจัดไปครับผมลองดูกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูเพิ่งจะเล่นเนี่ยลองดูลองดูลองดู
คีบยังไงอ่ะ ปั๊บ
กดไม่ทัน เกี่ยวเล็กก่อนเลยน้อง อืมมันมาละมันมาละว่าแม่งเงินช็อตไงไม่ตังหยอด
เพราะว่า
ไอสัตว์ไปปรึกษาพี่หยอดให้ผมดูหน่อยไอ้เหี้ยหลอกกูได้ชัด
เฮ้ย สายนี้ประหยัดว่ะ
ไอ้เหี้ย
ดูคนอื่นหยอดอ่ะ
เออพามันเลยสนุกตังกูทั้งนั้น อืม กูไม่คีบแล้ว
บินบินตรงมาจากญี่ปุ่นเลย
มึงเห็นไหม นี่นี่มึงดูไอสัตว์กดเชือกแม่งลงไปเลยเหี้ย
อ๋อแม่งเสียบเสียบเชือก
มันหมุนหนีแล้วก็เถิบเข้าไปหามันทำไมเราก็จะ
อ๋อต้องถอยหลัง
โอ้โห นี่ก็รู้ว่ามันหมุนหนี
กูเหมือนเอาตังค์มาทิ้งอ่ะ
เฮ้ย
กดไหมพี่
ทำไมอ่ะ
กดทำไมพี่มันเข้าแล้วพี่
กดให้มันปล่อยทำไมอ่ะ
เออว่ะ
พี่ก็ปล่อยลงไปเด้ อะไรวะ
ขึ้นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ลงมันติดเงี้ยง
นี่แล้ว ติดเงี้ย
ต้องอย่างนี้ โอ้มาเว้ย
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วครับนี่ฮะ
โอ้ไง
โอ้น่ารักไหนนะลอง
โอ้กูใส่ไปมาจริงๆเลยฮะ สวัสดีเด็กๆทุกคนอันนี้พี่สายเขียนนะครับ